แล้วผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผม บายเคมะ จังเจ้าเก่านะครับผม นี่ก็อยู่กับโต๊ะ คอมกากๆของผมนะผมก็ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรนะ ก็จะมาบอกว่า คลิปนะผมก็ขอเลื่อนไปสักพักนะผมในการลงคลิปนะ เพราะว่าผม ไปกดล้าง Windows นะผมก็คือไม่มีโปรแกรมในเครื่องเลยนะ นี่ก็กำลังจะลบโปรแกรมไม่ทิ้งที่ไม่ใช้นะผม นี่ก็กำลังจะลบนะ ก็เป็นโปรแกรมไม่ใช้นะผม ส่วนนี่ก็เป็นจอแยกผม ก็ต่อ จอแยกเพิ่มนะ ก็เป็นทีวีโทรทัศน์นะผม ที่เอาไว้พวกเวลาตัดต่อคลิปนะ เข้ากับโน้ตบุ๊กนะ ใครที่อยากรู้สายหรือว่าวิธีการต่อจากโน้ตบุ๊กเข้าโทรทัศน์ก็ บอกมาได้นะผม ผมจะทำคลิปสอนให้นะ นี่ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กกับโทรทัศน์นะผม ก็ต่อสองหน้าจอแยกนะ ก็เป็นประมาณนี้นะผม ก็คลิปก็ จะขอเลื่อนเวลาในการทำคลิปหน่อย เนื่องจากโปรแกรมมันไม่มีนะครับผม ก็คือกดล้างเครื่องไปแล้วนะ ไม่มีโปรแกรมเลยนะ ก็จะเปิดหน้าเดสก์ท็อปให้ดูก็ไม่ได้นะผม เพราะว่า มีสิ่งที่หวงและมีสิ่งที่รักอยู่นะผม <laughs> ก็เปิดให้ดูไม่ได้นะผม ให้ดูแค่ครึ่งๆนี้ก็บุญตาแล้วผม สำหรับคนที่ได้เห็นนะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผม ก็มาบอกกันให้รู้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปรอหน่อยนะผม เดี๋ยวผมจะพยายามจะทำคลิปให้เร็วที่สุด โอเค